สวัสดีครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวสดใสนะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งเขาเจ้าโดดร่มนะครับ แข่งขันการโดดร่มนะครับ ที่วัดผาตั้งนะครับอำเภอสังคมนะครับจังหวัดหนองคายของเฮา บ่าวสดใสจะพาไปชมบรรยากาศนะครับในการ แข่งขันนะครับ ว่าสิเป็นแข่งขันประเภทใดเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมครับ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศครับ บรรยากาศแข่งขันนะครับ ของนานาชาตินะครับพี่น้องครับ เพิ่นสิแข่งลงแข่งลุมพุ่นเด้อพี่น้องครับนะของประเทศต่างๆนะครับ นี่ของเฮาครับพี่น้องครับ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วขึ้นไปแล้วครับพี่น้องครับ โอเคโอเค ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว Hello.
Good morning. How are you?
Good morning. How are you? How are you? การแข่งขันครับพี่น้องครับ เตรียมการแข่งขันนะครับ ก็มีผู้ปล่อยเส้นชัยครับบรรยากาศในมื้อเช้าครับ กรรมการนะครับ เพิ่นสิแข่งขันในรูปแบบ ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับบ่เคยเห็นครับ นี่ก็คือเครื่องร่อนนะครับร่มชูชีพบ่มีเครื่องหยังติดหลังนะครับ ดูนะครับบรรยากาศชมนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว แล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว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 ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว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 ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว อ้าว ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้มีการร่อน ให้ลง พอดี
โอ้โทรศัพท์ครับ เจอแสงแล้วแบบ บรรลัยเกิดนะครับ มาลุ้นครับคนนี้ครับ
잡아줄게요.
จะแตะเป้าได้หรือไม่ครับ
여기서 잡아줄게요.
ชึบแตะปั๊บ โอ้โห พลาดนิดนึงครับ เรามาจับตาดู การจับตาดูก็จับอย่างนี้นะคือการจับตา
แม่นครับจับตาดู
นี้ ดูไกลๆเหมือนสาวนะครับ
เหมือนผู้หญิง
นี่สาวครับนี่สาวสาวสวยนะครับ ดูไกลใช่เลยนะครับนี่ดูจากลักษณะท่าทางแล้วปึ๊บ อุ้ยเลยครับโอ้โห สาวสวยเราพลาดนะครับ
59, 63, please go to the car. 58, 59, 63, 58, 59, 63 ค่ะ